พี่ลี่มีคนพี่ลี่มีคน ดี เอ็ม มาบ้างไหม
เออเออ
อะไรเนี่ย
อยาก
ถามที่
ให้
รู้อะอยาก
ถามที่เออ
พี่หนุ่มเขาเป็นคนถาม
รู้อะ ไม่เอาอันนี้อยากอันนี้อยากรู้อยากเห็นอยากเห็น
เล็กถามได้เออเล็กถามได้เลยเอออืม
อยากรู้แบบมีหนุ่มๆมาจีบป่ะ
มีไหมคะพี่ลี่
พี่ไม่ค่อยได้เช็คเท่าไหร่
มีไหมลี่มีไหมมีมีมีหนุ่มๆเข้ามาจีบไหม
บางอ่ะ
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
มีหนุ่มเข้ามาจีบไหม
มีบ้างเหมือนกันพี่หนุ่ม
โอ้ย
เฮ้ย
จริงป่ะ
ไม่ไม่ใช่ ดี เอ็ม นะหมายถึงว่า
ถามต่อ ยังไงคะพี่ลี่
เนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ ในวงการหรือเปล่า
ยังไงอะ
ในวงการหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
จริงเหรอนอกวงการเหรอ
นอกวงการ
เขาติดต่อเขาเขาทัก ดี เอ็ม มาเหรอ
ไม่ใช่พี่หนุ่ม
เอาแล้วเขามาจีบยังไงอะมาทางไหนอะ
อย่าตอบสั้นสิ
เออเข้ามาทางไหน
ตอบสั้นมากเลยอ่ะ
ก็เจอทำงงทำงานหรืออะไรอย่างนี้
อะ
อืม
อ๋อแล้วเรารู้ได้ว่าเขามาจีบเราเขาแสดงท่าทียังไงเขาออกแนวไหน
เราถามเรื่องละครได้ไหม <laughs> เรารู้สึกร้อนขึ้นเรื่อยๆไงไม่รู้
เนี่ยเดี๋ยวถามเดี๋ยวถามละครเดี๋ยวถามละคร อันนี้ก่อน
เออก็ยังไงนะคะคำถาม
เขาเข้า
เขาจีบ
รู้ได้ยัง
มาจีบแบบ
ยังไงเขา
ไงว่าเขามา
ไหนเขาไม่เออ
เข้ามาจีบยังไง
จีบเขาจีบยังไง
อ๋อเขาก็ เออชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบชวนคุยไม่หยุดสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม เขาก็อาจจะอัธยาศัยดีเขาชวนคุยไปเรื่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได
ไม่แต่ที่เราคิดว่าเขาเข้ามาจีบเขาอะไรมันมันต้องมีแบบนิดนึงอ่ะ
้ แต่มันมันมันไม่ไม่ใช่วัยเด็กๆแล้วอะที่มันจะแบบว่า
อืม
เราจะไม่รู้
คุยเล่น
puppy love มันไม่ใช่แล้ว
เออใช่แต่เราก็จะมีเซนส์แหละว่าคนนี้ไม่ปกติแล้วอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
อืม
บางทีเราก็ต้องรู้ตัวว่าเอ๊ะเราจะรักษาระยะห่างแค่ไหนดีอะไรเงี้ย
เออ
ทำไมพี่ลี่ไม่เปิดใจอะค่ะ
ถามเราอะ ไม่ไม่ใช่ไม่เปิดใจนะแต่ว่าคือ
มันยังไม่คลิกเหรอมัน
มันยังไม่รู้สึกว่าเราชอบอะ
อืม
ต้องเป็นผู้ชายแบบไหนอ่ะ
อืม เราจริงๆเราก็เปิดดูเนาะแล้วก็ทำความรู้จัก
อืม
ซึ่งจริงๆอ่ะเชอรี่จะชอบคนที่เหมือนคุยแล้วถูกคอแบบคุยแล้วแบบมันสบายใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่นี่ไงเขาก็คุยกันอยู่นี่
มันซึ่ง
อ่า
ซึ่งมันต้องใช้เวลา
แสดงว่าคนนี้ยังคุยกันอยู่
อืมเอ่อไม่มีใครเป็นพิเศษเลยค่ะพี่
แต่เรามีหลายคน
อ่านี่
แสดงมีเข้ามาหลายคน
ลี่แย่แล้ว
ใช่ไหม
ไม่ช่วยอยากรู้เหมือนกัน
เออช่วยด้วยช่วยด้วย
เออมีหลายคนตอนนี้มีเข้ามาหลายคนไหม
มีบ้างค่ะ
พอสมควรอ่าใช้คำว่าพอสมควร
มีบ้าง
ถึงสามถึงสี่ไหมถึงสี่ไหมอ่ะ
นิ้วนิ้วนับพอไหม
ขอยืมมือด้วย
นี่นี่นี่ตัวจริง
เล่เล่น
มีสักสามสี่คนได้ไหมตอนนี้ที่เข้ามาคุย
ตัวจริง
เอ่อ ประมาณประมาณ
ประมาณ
ประมาณประมาณค่ะ
แล้วมีคนที่เรารู้สึกว่าเออคนนี้แบบเข้ารอบแล้ว
ไม่มียังไม่มีเลยไม่มีค่ะ
มีอันดับ
ยังไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
หนึ่งมีอันดับหนึ่งไหม
เออ
ยังไม่ได้จัดอันดับใดๆเลยค่ะ
อืม
แบบ
แล้วที่มีตอนนี้มันมากกว่าหรือน้อยกว่า
อืม
เอ้ย
เออ <laughs> ไม่ได้อะถ้าบอกเดี๋ยวเขาก็จะรู้ตัวสิว่าคนไหนคนไหนยังไงอย่าง
อ่า เอาเหรอ
อืม
เงี้ย
ลายนะเนี่ย
เอ อ
กักนะเนี่ยกักกัก
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวนะเดี๋ยวเขารู้ตัวแต่ตอนนี้เขารู้แล้วนะว่าเขาไม่ได้ไม่ได้แข่งอยู่คนเดียวนะ
เป็นเพียงคนเดียวอ้าวเขารู้
เออ
อืม
เขามีคู่แข่งเยอะนะ
เขารู้ค่ะเพราะไม่เพราะว่าไม่เพราะเราไม่ได้ไม่ได้แบบเออเป็น exclusive อยู่อ่ะแบบ
เรายังไม่ได้ sign contract
เออยังไม่ได้ใช้คอนแทคกับใครขอบคุณมากค่ะชม
อืม อืมอืมอืม
เป็นโสดมานานแค่ไหนละ
สี่ปีค่ะ
สี่ห้าปีแล้วเนอะก็นานมากแล้วเนอะ
ใช่ นานค่ะแต่อยู่คนเดียวได้เอาจริงๆว่าเรามีความสุขในชีวิตเรารู้สึกว่าเติมเต็มเราไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันขาดหายอะไรไปเลยแล้วก็รู้สึกแค่ว่าถ้าจะมีคนที่ดีเข้ามาแล้วทำให้เรามีความสุขสบายใจมากยิ่งขึ้นโอเค แต่ถ้าไม่มีก็อยู่คนเดียวได้
อืมอืม
ค่ะ
แล้วอย่างเวลาเราไปงานเลี้ยงกับทางแม่แอฟอย่างเงี้ยแล้วเห็นแม่แอฟกับนนกุลเขาแบบเออกุ๊กกิ๊กจุ๊กจิ๊กกันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบเออเราก็อยากจะมีมุมั
น่าร ก
น่ารักไหม
น่ารักชอบแบบ
นี่เขาน่ารักเขาเป็นสาย
อืม
support
อืม
เขาเป็นคนแบบเหมือนธรรมชาติด้วยกันทั้งคู่อะค่ะ แล้วเวลาอยู่แล้วมันก็แบบเออ
อืมอืม
ธรรมชาติอะเพราะว่าคืออย่างถ้าเป็นเราอะเราก็จะบอกว่าเราเขินเนอะถ้าเกิดว่าต้องมาเจอโอ้โหแต่ละคนลุมถามเขาสองคนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็น
เหรอเขาถามว่ายังไงกันบ้างอะเวลาไปเจอคนเยอะๆเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันกำลังเบี่ยงเบนประเด็นนะคะตอนเนี้ยค่ะ
ไม่
ไม่เป็นไรอยากรู้เหมือน
เป็น
เรื่อง
เออ
กัน
ลี่
อยากรู้นะเขาถามกันยังไงอะเขาถามอะไรแม่แอฟกับนนกุลเหรอ
เหมือนเหมือนตั้งแต่ครั้งแรกที่ที่เจอเล่าได้ใช่ไหมก่อน
เราได้ไม่เป็นไรหรอก
นี่
ครั้ง
เรา
เหมือนพี่ๆสามคนไม่ได้คุยกันเลยอะนอกรายการ
ครั้งแรกที่เจอก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเออนนเข้าแบบเล่นละครด้วยกันอะรู้แต่ว่าเหมือนเริ่มมันเริ่มต้นจากอะไรหรออะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วเขาว่าไงนนท์เขาว่าไง
วันนั้นลี่เขาสัมภาษณ์
เออสัมภาษณ์เออว่าเขาแบบเรารู้รู้สึกยังไงเพราะว่าจริงๆก็รู้สึกว่านนท์ต้องเป็นเด็กผู้ชายที่แบบมีความมั่นใจแบบในตัวเองอะในในวัยเขา
อืมแล้วเขาว่าไง อืมอืม
ที่จะเข้าหาแบบพี่แอฟว่าเอออะไรเงี้ยคือเขาก็ค่อยๆแบบ
อืม ก็สัมภาษณ์ทั้งสองคนเลยเหรอ
ทั้งสองคนเลย
แรงมาก
จริงเหรอนั่งสับนั่งคู่สัมภาษณ์กันอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยเห
เออ ใช
โอ้นั่งคุ
รอ
่
ยเลยตอนแรกก็ยังแบบเสียวว่าอุ๊ยแล้วแบบอย่างลี่มาอย่างเงี้ย
โอ้ยตายละ
แล้วยังบอกลี่ว่าเดี๋ยวโดนดุแน่เลยอ่ะเหมือนแบบ
เออเออ
ทำอะไรแปลกๆนี่ไหม
เออเออ
ไม่เรารู้สึกแบบแบบว่าเออ
เออกดเขาเป็นแบบเข้าใจ
เข้าใจแล้วก็
แล้วเขาตอบว่ายังไงพี่อยากรู้คำตอบของเขาเนี่ย
ก็บอกว่ามันเป็นธรรมชาติแบบมันค่อยๆเริ่มอย่างธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เนอะ
<laughs>